สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ มีสิ่งของ สิบสอง อย่างนี้ติดบ้านไว้ จะทำให้มีกินมีใช้ ไม่มีขัดสน มาติดตามรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การปรับฮวงจุ้ยบ้าน เพื่อเสริมความมงคล เสริมความร่ำรวย ดึงดูดโชคลาภนั้น หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากค่ะ แต่ในวันนี้ลองมาเปลี่ยนความคิดกันใหม่ เรามีวิธีการปรับฮวงจุ้ยแบบง่ายๆ ที่คุณทำตามได้อย่างแน่นอน ฮวงจุ้ยนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย เป็นสิ่งที่สามารถแก้ไขจัดให้ถูกต้องถูกทางได้แบบง่ายๆด้วยตัวคุณเอง วันนี้ขอแนะนำสิ่งของที่ต้องมีในบ้านเพื่อปรับฮวงจุ้ย ช่วยกระตุ้นทรัพย์สิน กระตุ้นเงินทองให้กับคุณ ซึ่งสิ่งของทั้ง สิบสอง อย่างนี้ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าหากมีติดบ้านไว้ เงินทองจะไม่ขาดมือ เพราะสิ่งของแต่ละสิ่งนั้นแทนด้วยพลังธาตุทั้งห้า แทนด้วยรูปทรง แทนด้วยความเป็นมงคล ดังนั้นมารับฟังกันว่าทั้ง สิบสอง สิ่งนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง นาฬิกาแขวนทรงกลม ทุกบ้านสถานที่ควรจะต้องมีนาฬิกาแขวนค่ะ แต่ถ้าจะให้ถูกหลักฮวงจุ้ย นาฬิกาแขวนต้องเป็นทรงกลม และที่สำคัญควรอยู่ในตำแหน่งเมื่อเราเดินเข้ามาต้องเห็นทันที อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการตั้งเวลา ควรตั้งเวลาให้ตรง ไม่เร็วหรือช้าจนเกินไป เพราะสิ่งนี้จะช่วยกระตุ้นให้คุณนั้นได้รายได้ ได้เงินทองที่ตรงเวลา หากใครมีลูกหนี้ก็จะได้คืนตามเวลาที่กำหนดไว้และเต็มจำนวนค่ะ สอง จานทรงกลมสีขาว ให้เลือกแบบไม่มีลวดลายจำนวนห้าใบ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะ สามารถมีสำรองไว้กันชำรุดได้ เหตุผลที่ต้องเป็นจานทรงกลมสีขาวนั้น เนื่องจากสีขาวเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นรากฐานแห่งความอุดมสมบูรณ์ จะช่วยให้การเงินนั้นมีความมั่นคงร่ำรวย และจะมีกินมีใช้ตลอดไป โดยจานทรงกลมที่คุณมีนั้นสามารถที่จะใช้กินข้าวได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดบิ่นแตกร้าว คุณต้องนำสิ่งนั้นไปทิ้งทันที แล้วหาใบใหม่มาทดแทน สาม ข้าวสารค่ะ ข้อนี้ขาดไม่ได้ ตามตำราเชื่อกันว่า แต่ละบ้านจะต้องมีข้าวสารให้เต็มถัง แต่ในปัจจุบันนี้หลายคนซื้ออาหารสำเร็จรูปมากิน นานๆทีถึงจะทำอาหารกินเอง ดังนั้นการมีข้าวสารเต็มถังอาจใช้ไม่ได้กับคนสมัยใหม่ แต่ตามหลักฮวงจุ้ย เราสามารถหาโหลแก้วมาใส่ข้าวสารได้ โดยที่โหลแก้วนั้นจะต้องไม่ใหญ่มาก ให้สูงเกิน ห้า นิ้ว และมีฝาปิด นำข้าวสารไปใส่ไว้ แล้วปิดฝาทันที ข้าวสารเป็นตัวแทนของความมีกินมีใช้ และจะช่วยกระตุ้นให้คนในบ้านขยันหาทรัพย์เข้ามาในบ้าน และจะช่วยให้เจริญในเรื่องของฐานะการเงิน ข้าวสารที่ใส่ขอให้เลือกข้าวสารอย่างดีที่สุด เป็นเม็ดสวยๆ ใส่โหลแก้ว แล้วนำไปตั้งไว้ที่ห้องครัว จุดที่ใกล้ๆกับเตาไฟ จะช่วยให้เงินทองนั้นอุดมสมบูรณ์ค่ะ สี่ ไข่ไก่ ข้อนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ หากบ้านไหนไม่ได้ทำกับข้าว ก็สามารถใช้ไข่ไก่ปลอมแทนได้ ให้หาไข่ไก่วางไว้ในจานทั้งหมด แปด ฟอง ตามหลักฮวงจุ้ย ไข่หมายถึงทองคำ จะช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้ามาในบ้าน และช่วยให้คนในบ้านมีกินมีใช้ มีเงินใช้จ่ายคล่องตัว ห้า เตาแก๊ส สำหรับคนที่อยู่คอนโดก็สามารถใช้เตาไฟฟ้าแทนได้ค่ะ ตามหลักฮวงจุ้ย เตาแก๊สหรือเตาไฟเป็นตัวแทนของพลังธาตุไฟ เป็นตัวแทนแห่งความโชคดี จะดูดซับและจะไม่ทำให้ขัดสน ช่วยลดปัญหาหนี้สิน ลดอาการร้อนเงินได้ หากใครไม่ทำกับข้าวเลยจริงๆ แต่ในข้อนี้ไม่สามารถแทนด้วยเตาไมโครเวฟ หรือเตาอบขนมปังได้นะคะ เพราะว่าพลังความร้อนที่จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเงินนั้น ต้องเป็นพลังงานความร้อนที่มาจากก้นขึ้นไป เปรียบเหมือนพลังงานความร้อนที่ค่อยๆพวยพุ่งขึ้นมาค่ะ หก ถังหรือขวดน้ำ โดยถังใส่น้ำนั้นจะต้องเต็มถัง และถังต้องใสมีฝาปิด ถังน้ำตามหลักฮวงจุ้ยเปรียบเสมือนความมั่นคง และความชัดเจน ในเรื่องของการเงิน จะช่วยให้เรามีกิน มีเก็บ มีใช้มากขึ้นค่ะ แต่หากพื้นที่ในบ้านไม่เอื้ออำนวย อาจใช้ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ใส่ขวดให้เต็ม แล้วปิดฝาไว้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เจ็ด เสื่อ เสื่อนั้นเป็นสัญลักษณ์ของความมุมานะในการหาเงิน เนื่องด้วยในสมัยก่อนนั้น ชาวจีนที่เข้ามาสร้างตัวในไทย เริ่มจากการมาโดยมีเพียงเสื่อพื้นหมอนใบ แล้วจึงก่อร่างสร้างตัวจนมั่นคงค่ะ ตามความมงคล เสื่อจึงถือเป็นตัวแทนของความขยัน โดยเสื่อที่คุณมีในบ้านนั้น ต้องมีสภาพที่สมบูรณ์ ให้วางไว้ใต้บันไดบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วถือว่าใช้ปูทางรวยค่ะ และจะช่วยเพิ่มความอดทน ความสามารถในการหาเงินให้กับตัวคุณและคนในครอบครัว แปด ระฆัง หรือกระดิ่งฮวงจุ้ย โมบายฮวงจุ้ยก็ได้ค่ะ จะช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีและช่วยเรียกโชคลาภ เห็นได้ว่าชาวบ้านทั่วไป มักแขวนกระดิ่งลม กระดิ่งฮวงจุ้ย ระฆังลม ระฆังฮวงจุ้ย หรือโมบายโบราณ โมบายฮวงจุ้ยไว้ที่หน้าบ้านค่ะ เพื่อเป็นมงคล เสียงกระดิ่งแปลได้อีกอย่างคือ มีชื่อเสียงโด่งดัง จุดที่เหมาะสำหรับแขวนหรือติดกระดิ่งได้แก่หน้าบ้าน ระเบียงหน้าต่างและประตูไม้ ประตูกระจก ต้นไม้รั้วบ้าน เพราะเชื่อกันว่าการแขวนระฆังหรือกระดิ่งเล็กๆ แล้วผูกด้ายแดงไว้ที่ประตูนอกบ้านนั้น จะช่วยให้เงินทองไหลเข้าบ้านอีกด้วยค่ะ เก้า โมบายหรือกระดิ่งลม จะเป็นเหล็กดินเผาหรือไม้ก็ได้ค่ะ การแขวนโมบายจะช่วยเรียกเงินเข้ามาและเรียกโชคลาภเข้ามาให้กับคนในบ้าน ดังนั้นในการแขวนโมบาย ถ้าจะเรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทอง ต้องแขวนหน้าบ้าน แต่ถ้าใครต้องการที่จะสะท้อนพลังลบ ยกตัวอย่างเช่น หลังบ้านอยู่ติดกับโรงพยาบาล วัด พื้นที่ร้าง หรือทางสามแพร่ง สถานที่อโคจรต่างๆ จะนิยมนำโมบายมาแขวนเพื่อช่วยลดพลังด้านลบ ดังนั้นต้องดูทิศทางในการแขวนให้เหมาะสมค่ะ สิบ ภาพปลาทอง ฮวงจุ้ย ตามหลักฮวงจุ้ยเชื่อกันว่าการเลี้ยงปลาทองหรือการหาภาพที่เกี่ยวกับธรรมชาติ เช่น ภาพดอกไม้ ภาพน้ำ ภาพกวาง มาแขวนไว้ในบ้าน จะเป็นการเรียกโชคลาภเข้าบ้านได้ค่ะ สิบเอ็ด เหรียญจีนโบราณ ถือเป็นฮวงจุ้ยที่สำคัญมากที่สุด เพื่อให้เกิดโชคลาภและความร่ำรวยให้กับคนในบ้านของคุณ นำเหรียญจีนโบราณสามเหรียญ ร้อยด้ายแดง เป็นเหรียญจีนโบราณในยุคขององค์เฉียนหลงฮ่องเต้ ซึ่งเป็นยุคขององค์พระมหาจักรพรรดิที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุด สามารถปกป้องตัวบุคคลที่ได้ครอบครอง ให้พบกับความสุขความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ในด้านการเงินรวมทั้งโชคลาภต่างๆ จะต้องใช้เหรียญจีนโบราณสามเหรียญ ร้อยด้ายแดง ในการพกติดตัว คือเหรียญที่มีลักษณะกลม มีรูปสี่เหลี่ยมตรงกลาง พร้อมผูกด้วยด้ายสีแดงสามเหรียญ เชื่อว่าหากนำไปแขวนไว้บริเวณประตูบ้าน จะช่วยเรียกทรัพย์ได้ และที่สำคัญอย่าแขวนมากกว่าสามเหรียญ เพราะจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ สิบสอง ต้นไม้ฮวงจุ้ย ต้นไม้ในบริเวณบ้านค่ะ ต้นไม้นอกจากจะให้ความร่มรื่นแล้ว ยังช่วยเรียกเงินทองได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ต้นไม้ในบริเวณบ้านเหี่ยวเฉา เพราะจะทำให้ไม่มีโชคลาภเข้ามาในบ้าน ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย หากเป็นต้นไม้ที่นำโชคจะยิ่งดีมากขึ้น การเลือกทิศของบ้านถือเป็นสิ่งสำคัญในฮวงจุ้ย เพราะประตูบ้านเป็นช่องเปิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของบ้านค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่กระแสอากาศภายนอก มาเกิดปฏิสัมพันธ์กับอากาศภายในบ้านได้มากที่สุด หากเราเลือกบ้านที่หันไปทางทิศใด ก็เท่ากับว่าเราเลือกที่จะรับพลังงานในรูปแบบนั้นๆ ยิ่งถ้าเราเลือกพลังงานในทิศที่เป็นมงคลแล้ว ก็ยิ่งเป็นการเสริมโชคลาภให้กับเจ้าของบ้านด้วยนั่นเองค่ะ หากใครมีหนี้สินล้นพ้นตัว แนะนำให้ทำบุญด้วยข้าวสารหนึ่งถุงค่ะ ตามความเชื่อของคนไทย เมื่อเราทำบุญด้วยสิ่งใด เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา เช่นอยากกินอะไรชาติหน้า ก็ให้เอาสิ่งนั้นไปทำบุญซะตั้งแต่ชาตินี้ แต่รู้หรือไม่คะว่า จริงๆแล้วยังมีความหมายอื่นที่เรานึกไม่ถึงซ่อนอยู่อีกมากมาย หากบ้านไหนหรือมีบุคคลในบ้านเป็นหนี้เป็นสินมากมาย ขอให้ทำดังนี้ค่ะ ให้ทำบุญตักบาตรด้วยข้าวสารค่ะ การตักบาตรข้าวสารนั้นทำให้มีกินมีใช้ไม่หิวโซอดอยาก ใช้หนี้กรรมได้ไว ใครที่รู้สึกว่าเหมือนโดนรังควานอยู่ก็ให้รีบทำ เชื่อกันว่าข้าวสารหนึ่งเม็ดได้อานิสงส์คืนมาหลายเท่านัก ดังนั้นการทำบุญข้าวสารจึงใช้หนี้กรรมได้ไว แถมยังช่วยเรื่องการเงินที่เคยฝืดเคือง ให้กลับมาคล่องตัวอีกครั้งค่ะ กลับมาถึงบ้านให้กำเงินหนึ่งบาทว่าสั้นๆเพื่ออธิษฐานปลดหนี้ค่ะ คาถาบริกรรมเพื่อปลดหนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ได้ติดหนี้ท่านเท่าใด เวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา ข้าพเจ้าขอปวารณาว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเทอญ จากนั้นนั่งบริกรรมโดยถือเหรียญหนึ่งบาทไว้ในมือ เสร็จแล้วเอาเหรียญนั้นหย่อนใส่กระปุกหรือถ้วยเล็กๆไว้ทุกวัน จนครบสี่เดือนค่ะ แล้วเอาเหรียญทั้งหมดไปทำบุญทำทาน ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้เด็ดขาด ให้ทำตอนเช้าก่อนที่จะใช้เงินต่างๆในทุกๆวันค่ะ
ค่ะ NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆนี้ค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ